ครับ วันนี้เรามาเก็บองุ่นบราซิลนะฮะจาโบติกาบ้านะฮะนี่เป็นรอบที่2ของปีนี้นะฮะถ้าต้นสูงขนาดนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มี2รอบแล้วนะปีนี้นะฮะ นี่คือออกตั้งแต่โคนต้นเห็นไหมฮะ นะครับ จนปลายนะฮะอันนี้ยังไม่เยอะนะฮะถ้าเกิดดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยกว่านี้จะเยอะกว่านี้นะครับ เยอะมากเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ครับเป็นต้นไม้ที่สวยมากแล้วก็มีผลนะฮะปีหนึ่ง2 ถึง 4 รอบนะครับ ยิ่งโตกว่านี้ก็จะยิ่งเยอะกว่านี้นะฮะ ลูกสวยๆนะทำไวก็ได้เป็นผลไม้ที่อร่อยด้วยทำไวก็ได้นะครับ สุดยอดผลไม้ฮะองุ่นบราซิล ปลูกในประเทศไทยได้ทุกภาคเลยนะฮะเห็นไหมฮะมีลูกจนถึงข้างบนนู่นน่ะต้องใช้บันไดถึงจะปลูกถึงจะ เก็บได้หมดนะครับ ต้นสวยนะฮะปลูกประดับบ้านนะครับ เป็น ไม้ไม่ผลัดใบนะฮะแล้วก็เขียวทั้งปี ดูแลง่ายไม่ต้องใช้ ยาสารเคมีใดๆนะฮะเพราะว่าแมลงวันทองไม่เจาะผลนะฮะ แล้วก็รสชาติก็อร่อยมีทั้ง ผลเดียวเนี่ยอยู่ที่สีนะฮะ ผลรสชาติก็แตกต่างกันไปนะฮะ แต่ละวันก็แตกต่างกันไปนะมีตั้งแต่วันแรกก็คือเก็บมาเนี่ยรสชาติคล้าย ฝรั่งนะฮะวันที่2คล้ายๆมังคุด วันที่3คล้ายๆกับลิ้นจี่วันที่4ก็คล้าย น้อยหน่าวันที่5ถึงคล้ายๆเสาวรสวันที่6ที่7ถึงจะเป็นองุ่นบราซิลแท้ๆนะฮะ อร่อยมากครับผมนะฮะสวยงามเป็นต้นไม้ที่สวยงามมากครับ ต้นนี้ก็อายุ10กว่าปีแล้วนะครับนะฮะปีหนึ่งมี2รอบถ้ายิ่งแก่ก็จะยิ่งมี ผลมากขึ้นนะครับโอเคแล้วครับขอบคุณครับ